สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับอ่าเรากลับมาอีกแล้วนะลูก กับวิชาคณิตศาสตร์กับครูอาร์มนั่นเอง วันนี้นะครับ เราจะเรียนในบทที่สี่ อ่าบทที่สี่แล้วนะครับ วันนี้ บทที่สี่ของเรานะครับ คือ รูปเรขาคณิตนั่นเอง รูปเรขาคณิตนะครับ นักเรียนจะต้องเคยเห็นผ่านตามาแน่นอนนะครับ ที่จะมีรูปวงกลม รูปสามเหลี่ยม รูปสี่เหลี่ยม รูปห้าเหลี่ยมนะครับ ต่างๆนานา อ่าวันนี้นะครับ เรามาจะมาเรียนเรื่องรูปเรขาคณิตกัน แต่ก่อนที่จะเข้าบทเรียนแบบจริงๆจังๆนะครับ วันนี้เรามาทบทวนความรู้ของนักเรียนกันก่อนดีกว่าเนาะสำหรับวันนี้นะครับ จะเป็นการทบทบทวนความรู้เกี่ยวกับ รูปเรขาคณิตกัน นะโดยที่ครูเนี่ยจะมีรูปขึ้นมาให้ และครูจะถามนักเรียนว่าแต่ละรูปเนี่ย คือรูปอะไรนะครับ อ่าเรามาเตรียมความพร้อมกันก่อน ข้อที่หนึ่งลูกข้อที่หนึ่งนะครับ รูปแรก รูปแรกนะครับ คือรูปอะไร อ่าโดยที่ครูมี choice ทั้งหมดสาม choice นะครับ choice ที่หนึ่งคือรูปสี่เหลี่ยม choice ที่สองคือรูปสามเหลี่ยม choice ที่สามคือรูปวงกลม วงกลมนะครับ ข้อนี้นักเรียนรู้ไหมครับว่าเป็นรูปอะไร อ่าข้อนี้นะครับ คือรูปวงกลมนั่นเอง รูปวงกลม ไหนมีใครตอบรูปสี่เหลี่ยม รูปสี่เหลี่ยมเนี่ยผิดหรือถูกครับ รูปสี่เหลี่ยม อ่าผิดนะลูก แล้วรูปสามเหลี่ยมล่ะ ใช่รูปสามเหลี่ยมไหมรูปนี้ ไม่ใช่นะครับ คือรูปวงกลมนั่นเองเอามาดูข้อต่อไปกันดีกว่า ง่ายไหมลูก อ่า วันนี้ง่ายมากเลยนะครับ เพราะว่าเป็นการทบทวนเฉยๆนะครับ อ่ามาดูรูปต่อไป รูปต่อไปนะครับ รูปนี้ อ่า คล้ายๆรูปวงกลมเลยใช่ไหมลูก แต่ว่ามันจะยาวกว่า choice มีสาม choice เหมือนเดิมนะครับ choice แรกคือรูปห้าเหลี่ยม choice ที่สองคือรูปวงรี choice ที่สามคือรูปวงกลม ไหนใครตอบได้บ้างว่าข้อนี้คือรูปอะไรครับ อ่า รูปวงรีนั่นเอง ใช่รูปห้าเหลี่ยมหรือเปล่า ไม่ใช่รูปห้าเหลี่ยมนะครับ ใช่รูปวงกลมไหม ไม่ใช่รูปวงกลมด้วย ถึงจะคล้ายรูปวงกลม แต่ว่าไม่ใช่รูปวงกลมนะครับ เป็นรูปวงรี เพราะว่าจะมีลักษณะคล้ายๆกับรูปของไข่นั่นเองเอ่อรูปของไข่นะครับ คล้ายๆคล้ายๆไข่ที่เรากินกันทุกวันนี้นั่นเองนะครับ เรียกว่ารูปวงรี มาดูข้อสามกัน ข้อสามครับ ข้อสามคือรูปนี้ อ่า รูปนี้นะครับเรามาดูกันว่าช้อยมีอะไรบ้าง ช้อยนะครับ คือมีรูปสี่เหลี่ยม รูปสามเหลี่ยม รูปห้าเหลี่ยม รูปห้าเหลี่ยมนะครับ อ่า นักเรียนใครรู้บ้างว่ารูปนี้เป็นรูปกี่เหลี่ยมครับ อ่า คำตอบคือรูปสี่เหลี่ยมนั่นเอง แสดงว่ารูปสามเหลี่ยมผิดนะครับ ห้าเหลี่ยมก็ผิด อ่า มาดูข้อต่อไป ข้อต่อไป ง่ายไหมลูก ง่ายใช่ไหมครับ เพราะว่าครูต้องการที่จะทวนให้นักเรียนทราบนั่นเองว่าแต่ละรูปเนี่ยคือรูปอะไร อ่า ข้อนี้เมื่อกี้รูปสี่เหลี่ยมแล้ว ข้อนี้รูปกี่เหลี่ยมครับ ใช่รูปหกเหลี่ยมหรือเปล่า หรือรูปสี่เหลี่ยม หรือรูปห้าเหลี่ยมครับ อ่า เรียนดูดีๆนะลูก ถ้าอยากรู้ว่ารูปกี่เหลี่ยมนักเรียนก็ดูตรงเหลี่ยมมันนะครับ ดูตรงมุม มีกี่เหลี่ยมลูก อ่า รูปห้าเหลี่ยมนั่นเอง เพราะว่ามีทั้งหมดห้าด้านห้ามุมนะครับ แสดงว่าข้อนี้ไม่ใช่รูปหกเหลี่ยม รูปห้าเหลี่ยม รูปสี่เหลี่ยมผิด รูปห้าหกเหลี่ยมผิดนะครับ คำตอบคือรูปห้าเหลี่ยมนั่นเอง อ่า ข้อนี้ล่ะ อ่า ถ้าเราอยากรู้ว่าเป็นรูปกี่เหลี่ยมนะครับ นักเรียนดูมุม ดูด้านแต่ละด้านว่ามีกี่ด้านนะครับ มีกี่มุม ข้อนี้มีทั้งหมดหกด้านกับอีกหกมุม แสดงว่าเป็นรูปหกเหลี่ยมนั่นเอง อ่า ข้อนี้คือรูปหกเหลี่ยมนะครับ อ่า ผิด ตรงนี้ อ่า ต่อมามาดูข้อหก ข้อหกนะลูก ข้อหก ครูให้เวลาสิบวินะครับ นักเรียนนับเลยครับว่ารูปนี้เป็นรูปกี่เหลี่ยม อ่า ข้อนี้นะครับคือรูปแปดเหลี่ยมนั่นเอง แปดเหลี่ยมใช่ไหมครับ เพราะมีทั้งหมดแปดด้าน แปดมุมนะลูก แสดงว่าเจ็ดเหลี่ยมผิด หกเหลี่ยมก็ผิดนะครับ เอาดูข้อต่อมา <coughs> ข้อนี้ลูก ข้อนี้กี่เหลี่ยมครับ นักเรียนก็นับแต่ละด้านไปเลยใช่รูปสี่เหลี่ยมไหมเอ่ย ไม่ใช่รูปสี่เหลี่ยมใช่ไหมครับ <coughs> อ่ะ ก็เหลือแค่สิบสองเหลี่ยมกับสิบสามเหลี่ยม นักเรียนคิดว่ากี่เหลี่ยมลูกนับเลย คำตอบคือ รูปสิบสองเหลี่ยมนั่นเองเพราะมีทั้งหมดสิบสองด้านนะครับสิบสองมุม มาดูข้อที่แปด ข้อนี้เป็นรูปดาวใช่ไหมลูกแต่เขาถามเราว่าเป็นรูปกี่เหลี่ยม ถ้าอยากรู้ก็เหมือนเดิมนะครับนับด้านนับมุมเหมือนเดิม ใช่รูปห้าเหลี่ยมไหมครับ ไม่ใช่ใช่ไหมลูก รูปคำตอบนี้ก็คือ รูปสิบเหลี่ยมนั่นเองนะลูกรูปนี้คือสิบเหลี่ยมเพราะมีทั้งหมดสิบด้านสิบมุม มาดู ข้ออ่ะ สำหรับวันนี้นะครับมีเพียงเท่านี้เนาะเพราะว่าครูต้องการที่จะทวนนักเรียนเพื่อที่จะให้นักเรียนรู้ว่ารูปเรขาคณิตแต่ละรูปเนี่ยเป็นยังไง การนับมุมนับด้านแต่ละด้านเป็นยังไงนะลูก เพราะว่าเรื่องนี้ เป็นบทใหม่แล้วครูก็เลยอยากจะทวนก่อนว่า นักเรียนจำได้ไหมหรือว่าอาจจะเป็นการทบทวนความรู้เดิมก่อนนะครับเพราะว่าถ้าเข้าบทเรียนไปเลยครูก็ไม่รู้ว่าแต่ละคน รู้จักรูปเรขาคณิตแต่ละรูปหรือเปล่านะครับ โอเคดังนั้นวันนี้ไม่มีการบ้านนะครับเพราะว่าเป็นการทบทวนความรู้นั่นเองพรุ่งนี้เราจะเริ่มเข้าบทที่สี่แบบจริงๆจังๆแล้วนะครับ โอเคสำหรับวันนี้นะครับครูขอจบการสอนแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ